เธอคือแม่มดสาวผู้ที่มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นแม่มดที่เลิศเลอไปทุกๆด้าน
Want my badge! Abominations! Seize!
สวัสดีเหล่านักผจญภัยทั้งหลาย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านนกฮูกสุดแสนมหัศจรรย์ Owl House ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปเปิดแฟ้มประวัติ แม่มดผู้ทะเยอทะยาน Amity Blight คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์ ท่านใดที่ไม่ต้องการถูกสปอยก็ขอให้ไปดูซีรีส์ก่อนก็ได้นะครับ แต่ท่านใดต้องการที่จะรับชมต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจของทางเราและไม่พลาดคลิปใหม่ของทางเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกท่าน เชิญรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ Amity Blight นั้นนับว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นเป็นตัวละครที่สามารถเห็นพัฒนาการได้อย่างชัดเจน ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างลูสและผองเพื่อน ในการเล่าเรื่องครั้งนี้วันจะขอเรียกแค่อามิตี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่าเรื่อง อามิตี้นั้นเป็นลูกคนสุดท้องของตระกูลไบรท์มีพ่อที่ชื่อว่าอาราดอร์ไบรท์แม่โอดาเลียไบรท์พี่สาวที่ชื่อเอมิล่าไบรท์และพี่ชายที่ชื่อเอ็ดริกไบรท์ตระกูลของอามิตี้นั้นถือว่าเป็นตระกูลที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากๆ มีอำนาจ มีหน้าตาทางสังคมด้วยเช่นกัน พ่อแม่ของอามิตี้นั้นถือว่ามีความคาดหวังในตัวของเธอสูงมากๆ โดยเฉพาะแม่ของเธอที่ต้องการให้เธอเข้าร่วมชุมนุมจอมราชัน พอหลังจากเรียนจบมัธยมปลายชีวิตประจำวันของอามิตี้นั้นก็ห่างจากอุดมการณ์ที่พ่อแม่ของเธอได้ตั้งเอาไว้ เนื่องจากพ่อเธอนั้นมักจะเมินเฉยลูกๆของตน และปล่อยให้แม่เธอจัดการเลี้ยงดูแบบปกครองมากกว่าเอาใจใส่และมีเหล่าพี่ชายและพี่สาวที่คอยกลั่นแกล้งหยอกล้ออยู่เป็นประจำ ในช่วงวัยเด็กของเธอนั้นเคยมีเพื่อนสนิทมากๆที่คอยอยู่ร่วมกันในยามเปล่าเปลี่ยว และคอยเล่นสนุกด้วยกัน นั่นคือวิลโลพาร์ค ในการเล่าเรื่องครั้งนี้ผมจะขอเรียกแค่วิลโลนะครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างแอมิตี้และวิลโลนั้นถือมีความแน่นแฟ้นกลมเกลียวปองดองกันเป็นอย่างมาก ใช้เวลาส่วนใหญ่ด้วยกันคอยเล่นสนุกด้วยกัน แต่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าพึงพอใจสำหรับพ่อและแม่ของแอมิตี้เพราะพวกเขามองว่าวิลโลนั้นเป็นแม่มดชั้นต่ำกว่าตระกูลไบรท์ พอถึงงานวันเกิดของอามิตี้นั้น เธอนั้นก็ได้เชิญเพื่อนสนิทของเธอมานั่นก็คือวิลโลนั่นเอง ในระหว่างงานนั้นพ่อแม่เธอก็เรียกให้อามิตี้ไปพบกันที่หลังงาน พ่อแม่เธอนั้นได้ระเบิดอารมณ์ใส่และขู่เธอไปว่า ถ้าเธอยังไม่เลิกคบกับวิลโลเป็นเพื่อน พวกเขาจะทำให้แน่ใจว่าวิลโลนั้นจะไม่สามารถเข้าโรงเรียนเฮกไซได้อีกต่อไป เพื่อช่วยเพื่อนสนิทที่สุดของเธอ อามิตี้จึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยุติความสัมพันธ์ที่สุดแสนล้ำค่านี้ลงไป และทำตามคำสั่งของพ่อแม่เธอที่ตั้งไว้อย่างว่าง่าย และให้ไปเป็นเพื่อนกับบอชชาและสกาล่าที่พ่อแม่เธอได้แนะนำมา พอหลายปีได้ผ่านไป อามิตี้ได้ย่างเข้าสู่วัยรุ่น เธอได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนเฮกไซ ศึกษาในสาขาเวทหุ่นเซสวะ หรือ Abomination และอามิตี้นั้นเธอเป็นที่เชิดหน้าชูตาของตระกูลเป็นอย่างมาก เธอเป็นนักเรียนดีเด่นที่เลิศเลอไปทุกๆด้าน เฉลียวฉลาดที่สุด ได้รับความนิยมมากที่สุด มีช่วงหนึ่งที่เธอมาเล่นกีฬากรัดบี้ เธอนั้นดำรงตำแหน่งเป็นกัปตันของทีมแบนชี แต่ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เธอนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นเลิกเล่นกีฬากรัดบี้ไป คนภายนอกที่ชื่นชมในตัวของอมิตี้นั้นเป็นผลมาจากความทุ่มเทของเธอทำงานเป็นอย่างหนัก และแรงกดดันสะสมจากครอบครัวของเธอ นั่นจึงทำให้เธอนั้นมีบุคลิกที่ชอบแข่งขัน หยิ่งทะนงในตัวเองสูง และมีความโหดร้ายมากขึ้นเป็นอย่างมาก จนจวบจนถึงปัจจุบัน และนั่นก็คือประวัติทั้งหมดของ Amity Blight ในอดีตนั่นเองครับ ส่วนในปัจจุบันก็ขอจะแยกไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil มากจนเกินไป ก็ขอให้ทุกท่านเชิญรับชมกับต้นฉบับในทาง Disney Plus ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ชื่อจริง ชื่อ Amity Blight ส่วนสูงไม่ทราบแต่แฟนๆก็คาดว่าพอๆกับลูส เป็นเพศหญิง อายุ สิบสี่ ในตอนซีซั่นแรก พอซีซั่นบทส่งท้ายมีอายุ สิบแปด ปีนั่นเอง เป็นเผ่าแม่มด และนี่ก็คือลายเซ็นประจำตัวของเธอครับ ส่วนด้านความสัมพันธ์ ครอบครัวประกอบไปด้วย โอดาเลียไบรท์เป็นแม่ อาราดอร์ไบรท์เป็นพ่อ เอมิล่าไบรท์เป็นพี่สาว เอ็ดริกไบรท์พี่ชาย สัตว์เลี้ยงคือโกสเป็นพาลิสแมน ส่วนด้านความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ลูสโนเซดาเป็นแฟนสาว พันธมิตรประกอบไปด้วย Principal Plum Lilith Cawthorn อีดาครอทอน วิลโลพาร์ค กัสพอร์เตอร์ ลูสโนเซดา คิง ฮูตี้ ฮันเตอร์ บอชชา สกาล่า แคท เอมิเลีย คามิล่าโนเซดา วี แมทโทโลมิล The Collector ศัตรูประกอบไปด้วย ลูสโนเซดาเคยเป็น วิลโลพาร์คเคยเป็น กัสพอร์เตอร์เคยเป็น สลิเทอร์บีส The Inspector ฮูตี้เคยเป็น โกมิทิอุส ดิเฟียบริดเจอร์ หรือปีศาจงานกลอม บอชชาเคยเป็น ฮันเตอร์เคยเป็น กิกิโมล่า เทราสแนปดราก้อน ทิบเบิลส์ เอเดรียนเกรย์เวนเวิร์ด โอดาเลียไบรท์ เอ็มเพอเรอร์เบลอส และ The Collector เคยเป็น ส่วนด้านพลังและความสามารถ ระดับความแข็งแกร่งทางเวทมนต์ อมิตี้ถือว่ามีทักษะทางเวทมนต์ที่จัดว่าเป็นระดับแนวหน้า แข็งแกร่งมากๆเลยนั่นเอง ความสามารถในการใช้เวทหุ่นเซสวะ อมิตี้มีทักษะทางเวทหุ่นเซสวะอยู่ในระดับสูงมากๆ สามารถสร้างและควบคุมหุ่นเซสวะของเธอได้อย่างยอดเยี่ยม ความสามารถในการใช้หุ่นเศษสวะแปลงเป็นสิ่งของต่างๆได้ดั่งใจนึก ความสามารถในเวทไฟในตอนแรกอเมตี้ศึกษาโดยการใช้ไม้กายสิทธิ์สำหรับฝึกฝนเพื่อสร้างลูกไฟ แต่ในภายหลังนั้นเธอก็สามารถไล่เวทได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์อีกต่อไป ความสามารถในการปลอมแปลง เสียง
You know what? I'll give it a shot.
Abomination, fetch me a, uh, rare and, and difficult to find emerald dagger from the night market.
ความสามารถในการเล่นกีฬากรัดบี้ อเมตี้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นกัปตันทีมแบนชี แต่ในภายหลังเธอก็หยุดเล่นไปเนื่องจากอุบัติเหตุที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมได้รับบาดเจ็บ และตัวเธอนั้นได้ลาออก ความสามารถในการเต้นรำ ผมคงไม่ต้องอธิบายหรอกนะครับ เชิญรับชมดีกว่า ความสามารถในการทำขนม เธอนั้นได้ทำ fairy pie เพื่อฉลองลูสที่กลับมาที่เฮกไซด์แต่มนุษย์กินได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ลูสไม่อธิบายไว้ ความสามารถในการประดิษฐ์ หลังจากการต่อสู้กับจอมราชันเบลลอส อเมตี้นั้นก็ได้ทำอาชีพเป็นนักประดิษฐ์เวทหุ่นเศษสวะตามพ่อของเธอนั่นเอง คนให้เสียงพากย์โดยแมวิทแมน ขอบคุณสำหรับเสียงพากย์ดีๆนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคลิปนี้สั้นกว่าปกติหน่อยเนื่องจากประวัติของตัวอเมตี้นั้นมีเพียงแค่นี้ เพราะถ้ามากกว่านี้จะเป็นการ spoil เนื้อหามากจนเกินไป เพราะงั้นผมจึงขอสงวนไว้นะครับ แต่จะเป็นการดีมากถ้าทุกท่านเข้าไปดูที่ Disney Plus เพื่อเป็นการสนับสนุนทาง Disney และก็ทางของผู้สร้างด้วยเช่นกัน ถ้างั้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา ALONGETHER สำหรับวันนี้พวกเรา ALONGETHER ขอลาไปก่อน เจอกันในประวัติตัวละครคลิปหน้า ทุกท่าน ฝันดีครับ